หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะนะก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักยักใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ นะสวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่สามแยกไฟแดงด้านเหนือนะสามแยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียกสามแยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้ามสามแยกตลาดนาใหม่นะ Uttaradit Uttaradit ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่สองวังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกสเมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน พี ที น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบร้อยปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรพันธุ์จังหวัด Uttaradit ปุ๋ยตราหัวคนป่า สุดยอดของปุ๋ยเมืองไทย ผลผลิตเพิ่ม ใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับ ปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านบอสการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตรแปดห้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก พี เอส อโกเทค อำเภอโพนพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
ดี วาย อินเตอร์เทรดจังหวัดสระแก้วครับ ชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิปอินซอยครับ
ร้านหอจกสุพรสุขเลิศนะครับ อยู่กำแพงเพชรครับ ระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านเจพฤกษีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมประทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นแต่ไกล
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะ ยากำจัดวัชพืชภายใน ยี่สิบ นาที
จากร้านอุดมเมทโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน เอ พี สิบสี่ จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหมอคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน เอ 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 ชัยภูมิการเกษตรนะครับ เขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้สามคำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธ์ลพบุรีค่ะ เกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่น ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเทนวิทย์การเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่า แตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของตัวแทนจำหน่าย ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับเรามีวางจำหน่ายทั่วประเทศ นะครับนะทุกตรอกซอกซอยทุกอำเภอแหละนะครับทุกจังหวัดแหละนะครับนะยืนยันครับขายดีทุกๆร้านค้านะขายดีทุกๆฤดูการผลิตนะพี่น้องเกษตรกรที่เอาไปใช้แล้วเขาเชื่อมั่นนะครับ นี่คือปุ๋ยระดับโลกจริงๆนะนำเข้าโดยบริษัทยิปอินซอย นะซึ่งก็ มุ่งสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะอย่างเต็มภาคภูมินะครับเราอยู่กันมานี่จะร้อยปีแล้วนะครับนะขาดอีกไม่กี่เดือนเอง นะเพราะฉะนั้นอยู่นาวอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าหากว่าไม่ได้รับการยอมรับจากพี่น้องเกษตรกรนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับนี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดนี่คือปุ๋ยเต็มสูตรนี่คือปุ๋ยเต็มกระสอบครับห้าสิบกิโลกรัมเนื้อปุ๋ยล้วนๆ no filler ไม่มีสารเติมเต็มใส่ให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะครับอ่ะหาซื้อไปใช้กันกับปุ๋ยตราหัวคนป่า มาตามเรื่องนี้หน่อยนะครับ ตะวันเนี่ยมีข่าวนะ เอ่อว่าที่เจ้าสาวเขาไปพังบ้านว่าที่เจ้าบ่าวนะครับ เคืองกันเรื่องเงินนะ เรียกร้องค่าสินสอดแสนห้านะครับเจ้าบ่าวมีให้แค่ห้าหมื่นครับ นะบุกบ้านเขามาเมาแล้วก็ไปพังบ้านเขาอันนี้ฝ่ายฝ่ายฝ่ายผู้ชายเป็นคนพูดนะนะครับ อ่ะไปตามหน่อยตำรวจเรียกมาไกล่เกลี่ยแล้วดูซิจะจบยังไง กรณีว่าที่เจ้าสาวบุกพังบ้านว่าที่ผัวครับหลังจากเรียกสินสอดแสนห้าหมื่นบาทแต่ไม่ได้ ก็เลยบุกทำลายข้าวของภายในบ้านว่าที่ผัวเสียหายครับเหตุเกิดที่ตำบลป่าแฝกอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ ฝ่ายชายรับว่ามีเงินอยู่แค่ห้าหมื่นแต่ใจนี่ยังรักนะฝ่ายหญิงอยู่นะต้องการที่จะพูดคุยไกล่เกลี่ย บนโรงพัก ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับวันนี้นี่ก็พนักงานสอบสวนโรงพักพรเจริญจังหวัดบึงกาฬเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาตกลงชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น นะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆนะนะฝ่ายผู้หญิงก็เข้าข่ายบุกรุกนะแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะครับ ฝ่ายหญิงนี่นางสาวก้อยนะครับ น้องก้อยอายุยี่สิบสองปีเดินทางมาพร้อมกับพ่อแม่แล้วก็อานะครับนางพิสมัยอายุห้าสิบเก้าปี ส่วนฝ่ายชายนายวสันต์อายุยี่สิบสามปีมาพร้อมกับย่าพี่ชายพี่สะใภ้แล้วก็อบต.ของหมู่บ้านครับนางอภิญญาบุตรสา โดยทั้งสองฝ่ายเข้าไปตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันต่อหน้าพนักงานสอบสวนบางช่วงก็เถียงกันนะโต้เถียงกันท่านผู้ฟังดังลั่นห้องเลย นะรวมถึงในเรื่องของการ เอาเรื่องราวไปโพสต์ลงในโซเชียลสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายหญิงครับซึ่ง พนักงานสอบสวนก็ใจเย็นใจเย็นนะค่อยๆคุยกันแหละนะครับ <laughs> พยายามประนีประนอมท่ามกลางนักข่าวหลายสำนักครับนะร่วมกันทำข่าวแล้วก็เป็นสักขีพยานกัน หลังคุยกันได้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ข้อสรุป ฝ่ายหญิงเนี่ยที่ก่อเหตุนะบุกไปพังห้องเขาเนี่ยยินยอมชดใช้ค่าเสียหายที่ย่าของฝ่ายชายเรียกเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท นะครับแต่ว่าผู้หญิงก็ยอมจ่ายนะแต่ว่ายังไม่จ่ายในวันนี้หรอกเพราะว่าไม่มีเงินขอเวลาไปกรีดยางหาตังก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอามาจ่ายให้ ภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้ต่อหน้าพนักงานสอบสวนซึ่งก็ถือว่าจบไอ้เรื่องของการทำลายทรัพย์สินนะนะ นักข่าวก็พูดคุยกับฝ่ายชายครับนายวสันต์นะนะก็ถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ วสันต์ของเราก็บอกว่ามันคงจะจบแล้วล่ะพี่นะคงไปต่อไม่ได้แล้วบอกเพราะว่าเขาไม่เอาผมแล้วไม่ใช่ผมไม่รับผิดชอบนะผมก็รับผิดชอบพาผู้ใหญ่ไปขอกันดีๆนะแต่เขาไม่เอาด้วย ส่วนลูกเนี่ยถ้าฝ่ายหญิงไม่เลี้ยงเนี่ยผมก็จะรับเลี้ยงนะก็ยินดีนะยอมรับจะเอามาเลี้ยงถ้าจะให้ผมส่งเสียก็จะส่งได้เท่าที่หาได้นั่นแหละ จะรับผิดชอบเท่าที่มีความสามารถเท่านั้นแหละ ในช่วงหนึ่งเนี่ยอาของฝ่ายหญิงนางพิสมัยอายุห้าสิบเก้าปีก็ถามย่าของฝ่ายชายบอกว่า หลานยายเนี่ยยายก็รักเนี่ยหลานหนูหนูก็รักเหมือนกันเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยดองกันไม่ได้แล้วใช่ไหม ย่าก็บอกว่าเอองั้นแหละอ่ะต่างฝ่ายต่างพยักหน้าเออก็ได้ดองกันไม่ได้แล้วอืม ฝ่ายหญิงครับน้องก้อยนะก็บอกว่าวันที่พูดคุยล่าสุดกับแฟนนะที่ไปสู่ขอกันนะวันนั้นนะวันที่สามมกรา ถ้าวันนี้ออกไปแล้วก็ไปเลยไม่ต้องกลับมาอีกเพราะว่ามาคุยกันมาขอกันทั้งสามรอบแล้วนะยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปก่อนแล้วค่อยมาใหม่อ่าตัวเองก็บอกไม่ต้องมาแล้ว เพราะว่ารอมาตั้งเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วแล้วนะ ตัวเองก็คุยกับฝ่ายชายมีผู้ใหญ่นั่งฟังด้วยว่าฝ่ายชายจะวางเงินห้าหมื่นใช่ไหมเอาอย่างนี้ดีไหมวางเงินห้าหมื่นแล้วเอาเราไปอยู่ด้วยตัวเองก็บอกว่าได้ฝ่ายชายขอเวลาปีสองปีเอาก็ได้เหมือนกันให้เราไปหาช่วยก็ได้ แต่ว่าเราขอให้หามาอีกแสนหนึ่งได้ไหมเออเป็นแสนห้า ให้มันเท่ากับที่เราเคยคุยกันไว้ตอนแรก เอาแบบนั้นไหมอืมฝ่ายชายก็ไปปรึกษาครอบครัวเขาซึ่งเขาก็ไม่ตกลงเขาก็กลับแล้วก็บอกว่า เออถ้าไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะไปเลยนะไปเลย ส่วนประเด็นที่ว่าหนูไปทำลายข้าวของเขาเนี่ยนะวันนั้นหลังตกลงค่าสินสอดไม่ได้ฝ่ายชายบล็อกเฟซหนู ก็เลยโทรหาก็บอกว่าจะมาเอาผ้าห่มนะไม่ได้จะตั้งใจจะไปพังข้าวของอะไรเขาหรอกไปถึงก็เจออยู่ที่บ้านกับพูดจากันดีๆฝ่ายชายก็เอาผ้าห่มมาให้แล้วก็บอกว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเธอก็เป็นพ่อเราก็เป็นแม่เหมือนเดิม ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันเอาคุยไปคุยมาทะเลาะกันอีก เขาก็ว่าหนู นะทำไมเอาเงินห้าหมื่น นะทำไมต้องเชื่อพ่อกับแม่ เออทำไมต้องเชื่อพ่อกับแม่เหรอจะหน้าเงินเหมือนกับพ่อกับแม่เหรอ พ่อกับแม่เนี่ยหน้าเงินมึงก็จะหน้าเงินเหมือนพ่อกับแม่มึงเหรอนั่นขึ้นมึงขึ้นกูแล้วอีคราวนี้เลยทะเลาะทะเลาะกันใหญ่เลยน้องก้อยบอกงั้นนะตัวเองก็โมโหดิ วันนั้นตัวเองไม่ได้เมาหรอก นะที่ไปลงข่าวหาว่าเมาเนี่ยไม่ได้เมานะหนูกำลังท้องอยู่เนี่ยไม่กินอยู่แล้วล่ะ พอทะเลาะกันนะด่าพ่อด่าแม่หนูนะว่าหาว่าหนูว่าอ้าวหาว่าพ่อแม่หนูหน้าเงินก็โมโหฟิวขาดก็เลยนั่นแหละพังข้าวของก็จริงนะอันนี้ก็ยอมรับ นะผิดที่ไปพังของเขานะแต่เขาด่าพ่อด่าแม่หนูอะ แล้วฝ่ายชายก็จะพยายามให้หนูอยู่ที่นั่นนะไม่ให้หนูกลับบ้านนะ บอกว่าอยู่นี่แหละไม่ต้องกลับหรอกเดี๋ยวจะเลี้ยงเอง จากนั้นก็มีการยื้อแย่งกันแล้วก็ของก็พังตามที่เห็นนั่นแหละวันนี้ก็มาแสดงความรับผิดชอบ ก็ตกลงกันว่าจะชดใช้ค่าเสียหายเดี๋ยวรอสิ้นเดือนก่อนที่จะจ่ายทีเดียวเลย นักข่าวถามเอาเรื่องชีวิตคู่เราจะยังไงต่อฝ่ายหญิงบอกต่างคนต่างไปค่ะลูกหนูเดี๋ยวหนูเลี้ยงเองหนูเลี้ยงได้เหมือนกันเลี้ยงได้อืม นักข่าวบอกว่าตะกี้เนี่ยนะพี่คุยกับแฟนเราเนี่ยเขาก็สุภาพบุรุษนะเขาก็บอกว่าเขาจะยอมรับเลี้ยงลูกเหมือนกันถ้าลูกคลอดออกมาเนี่ยอยากให้เขาเอาลูกมาเลี้ยงเอามาไว้กับเขาก็ได้ย่าเขาเองก็อยากเลี้ยงหลานเหมือนกันตัวเราเนี่ยคิดยังไงน้องก้อยก็บอกว่าพี่ ขนาดสินสอดเนี่ยมันยังขนาดนี้เลยนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องมาเลี้ยงหรอกเก็บเงินเอาไว้เถอะหนูเลี้ยงหนูได้หนูเลี้ยงเองดีกว่าแม่หนูก็จะช่วยเลี้ยงหลานด้วย นะถึงลูกไม่อยู่นี่ไปทำงานหาเงินแม่ก็จะเลี้ยงหลานให้จบทางใครทางมันครับพี่ว่างั้นนะ อ่าดูแล้วฝ่ายหญิงนี่จะใจนักเลงกว่านะ ไอ้ฝ่ายชายนี่มันดูป๊อดป๊อดไงก็ไม่รู้เนาะ เออ นะ ลำบากนะเรื่องเงินเรื่องทองสมัยเนี่ย นึกถึงเพลงดาวสาวของน้าหมูพงเทพนะเนี่ยนะคล้ายๆกันเลยอย่างนี้แหละได้ฟังนะเพียงแต่ว่า มันบานปลายไปซะแล้วนะครับ คุยกันยากแล้ว ถ้าวันนั้นนี่นะไอ้นายวสันต์นี่เอาเพลงนี้ไปร้องนะเงินดาวห้าหมื่นนะจะยื่นให้ก่อนแล้วคอยคอยผ่อนเดือนละสองพันเนาะ เออมันก็คงจะคุยง่ายกว่านี้นะ เออ นะเอาละวาสนาไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะก็ก็ดีละจบจบไปดีๆอย่างนี้ก็ว่ากันไปต่างคนต่างไปนะครับ นะป่านนี้เด็กในท้องเนี่ยก็ยังนอนงงอยู่อะไรวะเนี่ย <laughs> คลอดไป <laughs> คลอดไปปรากฏว่าเอานะหน้าพ่อเป็นยังไงวะเนี่ย เป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่อยู่ในท้องเลยล่ะ ที่พิษณุโลกตำรวจไล่ล่าจับพ่อค้ายาบ้าท่านผู้ฟังครับ นะถูกยิงจนยางแตกแล้วมันก็ยังหนีอยู่นะก่อนที่จะไปชนท้ายรถของแม่ของอ่าตั๊กลีลาเมียเมียตานุ้ยตลกชื่อดัง นะครับสุดท้ายก็ไปไม่รอดครับโดนจับยาบ้าเพียบเลย อันนี้นี่ก็เหตุระทึกขวัญกลางเมืองพิษณุโลกครับหลังจากตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพิษณุโลกไล่ล่าผู้ต้องสงสัยคดีค้ายาเสพติดบนถนนพญาเสือ ผู้ต้องสงสัยใช้รถเก๋งสวิฟสีดำครับขับหลบหนีอย่างรวดเร็วตำรวจก็พยายามขับรถสกัดแล้วก็ใช้ปืนยิงยางรถยนต์ของคนร้าย ก็ทำให้ระหว่างที่คนร้ายหนีเนี่ยเสียหลักไปพุ่งชนท้ายรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ นะทะเบียนกไก่วแหวนหกแปดเจ็ดพิษณุโลกจนได้รับความเสียหายก่อนที่จะหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งรถคันที่ถูกชนเนี่ยเป็นของนางเกศกนกศรีพิมพ์ลักษณ์อายุเจ็ดสิบปีเป็นแม่ของตั๊กสิริพรอยู่ยอดแม่ยายของนุ้ยเชิญยิ้มครับ นะเพราะว่าบริเวณรถมีรูปภาพของตั๊กและก็นุ้ยแปะอยู่ด้วยพร้อมข้อความว่าปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ ส่วนคนร้ายที่ถูกตำรวจไล่ล่าไม่สามารถขับรถไปต่อได้ไปจนมุมครับนะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไว้ได้ในที่สุด จากการสอบสวนทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่ของตั๊กและก็คนขับรถไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ส่วนรถคนร้ายครับด้านซ้ายนี่มีร่องรอยชนอย่างเต็มแรงแล้วก็ที่ยางล้อด้านขวาแตกละเอียด ลักษณะขับบดไปกับถนนเนี่ย นะครับนะก็เลยเอารถคนร้ายไปไว้ที่โรงพักเมืองพิษณุโลกให้เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ พันตำรวจเอกทัศพงษ์วงพัฒนานิวาสผู้กำกับการเมืองพิษณุโลกก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยชุดสืบ ได้ติดตามคดียาเสพติดแล้วก็ทำการเข้าตรวจค้นบ้านของคนร้ายปรากฏว่าคนร้ายไหวตัวทัน ขับรถหลบหนีตำรวจก็เลยขับตามนะก็พยายามสกัดด้วยการยิงยางรถยนต์จนสามารถจับกุมได้ พร้อมตรวจค้นรถก็เจอยาบ้าจำนวนหนึ่งส่วนผู้เสียหายจากคดีนี้เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการเยียวยาตามขั้นตอนต่อไป นะอ่ะข่าวไม่ได้แจ้งนะครับว่าเจอยาบ้าจำนวนเท่าไหร่กี่เม็ดมันถึงได้หนีตายหัวซุกหัวซุนขนาดนี้เนี่ยท่านผู้ฟัง นะถ้าเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยมันคงจะไม่หนีระห่ำขนาดนี้เนาะ นี่ชาวบ้านปรับไร่มันเจอโครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับอายุนี่เป็นพันสองพันปีเลยนะอืม นี่นางสาวทิพวรรณวงศ์อัศภัยบูลย์ครับเป็นนักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่นกรมศิลป์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมกันตรวจพื้นที่ครับที่ชาวบ้านพบโครงกระดูกมนุษย์พร้อมเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องประดับครับอยู่กลางไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านนะตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น หลังจากชาวบ้านพบขณะขุดเตรียมพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง นางสาวทิพวรรณก็เปิดเผย นะครับภายหลังตรวจสอบบอกว่าเบื้องต้นพบเป็นโครงกระดูกมนุษย์ ยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเซนลักษณะเหยียดตรงหันหัวไปทางทิศตะวันตกคล้ายๆการฝังศพ สภาพชิ้นส่วนโครงกระดูกเสียหาย ส่วนใหญ่แล้วเสียหายครับเนื่องจากอยู่ในร่องน้ำ ก็ทำให้ถูกเซาะกร่อนเหลือเพียงกระดูกที่มีความแข็งแรงอย่างกะโหลกศีรษะและฟันอยู่ครบก็คาดว่าอายุเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีหรือว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นเอง บริเวณโดยรอบยังพบชิ้นส่วนเครื่องปั้นดินเผาแตกกระจายทั่วเลยนะเจ้าหน้าที่เก็บชิ้นส่วนบางส่วนไปตรวจสอบโดยละเอียด ทั้งนี้จากการตรวจสอบบริเวณพื้นที่พบเป็นเนินสูงครับอยู่ใกล้ลำห้วยสันนิษฐานว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งชุมชนและแหล่งที่อยู่อาศัยของคนในยุค หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วหรือว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์และอยู่ไม่ห่างจากแหล่งโบราณคดีโนนนกทาซึ่งก็เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะที่มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์จำนวนมากอนาคตเนี่ย ถ้าหากที่นี่ขุดค้นเพิ่มเติมหรือเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของคนในพื้นที่ก็จะต้องมีการปรึกษาหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนายอาทิตย์โคตรโยธีเนี่ยเป็นผู้ที่พบโครงกระดูกมนุษย์นี้เป็นคนแรกก็บอกว่ากำลังไถเตรียมแปลงจะปลูกมันก็เจอวัตถุบางอย่างในจุดที่มีลักษณะเป็นร่องน้ำนะ ก็ไม่สามารถที่จะใช้รถไถพรวนได้ก็เลยเอาจอบมาขุดปรับพื้นที่สังเกตเห็นฟันมนุษย์สองซี่ ก็เลยเอามือขุดขุดปัดปัดเศษดินออกแล้วก็รู้สึกเหมือนมีคนดึงมือให้ขุดต่อนะเออ ก็เลยขุดต่อจนพบเป็นกะโหลกศีรษะมนุษย์ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ นะนี่ก็น่าจะเป็นหลักฐานยืนยันนะครับนะอีกทางหนึ่งว่าคนไทยเราเนี่ยอยู่ตรงนี้มาอย่างยาวนานก่อนประวัติศาสตร์นะไม่ได้อพยพมาจากเทือกเขาเทือกเขาอันไตอะไรมาจากไหนนะครับเพราะว่าที่เทือกเขาอันไตก็ไม่มีร่องรอยนะของมนุษย์อาศัยอยู่นะครับ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยอ่ะก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะครับนะหนึ่งศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับห้าสิบกิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะหนึ่งกระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบอวบใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน ซี ซี เอส นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลยศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้านะครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ